สวัสดีค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษานะคะพบกันในช่วงเวลา 8 นาฬิกาค่ะเช้านี้อยู่กับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ เริ่มต้นกันที่สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส.แนะนำคู่มือจัดการการรังแกในโรงเรียนปลูกฝังให้เด็กไม่รังแกคนอื่นรู้จักเอาตัวรอดเมื่อตกเป็นเหยื่อ นายชาติวุฒิวังวนผู้อำนวยการสำนักสนับสนุนการควบคุมปัจจัยเสี่ยงทางสุขภาพสสส.ได้กล่าวว่าสสส.ร่วมกับกรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุขพัฒนาคู่มือปฏิบัติสำหรับการดำเนินการป้องกันและจัดการการรังแกกันในโรงเรียนเพื่อตัดวงจรการใช้ความรุนแรงทุกรูปแบบโดยปลูกฝังให้เด็กและเยาวชนรู้จักวิธีป้องกันตัวเองเมื่อถูกรังแกเช่นการบอกครูหรือผู้ใหญ่ที่ไว้วางใจโดยเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ใช้อารมณ์หรือหากอยู่ในสถานการณ์ที่พึ่งพาผู้ใหญ่ใกล้ตัวไม่ได้ก็ยังมีช่องทางการช่วยเหลืออื่นๆเช่นสายด่วนสุขภาพจิต 1323 และการเก็บหลักฐานเช่นถ่ายคลิปหรือหาวิธีการจัดการอารมณ์ที่เหมาะสมไม่จมกับอารมณ์จนรู้สึกสิ้นหวังและหลีกเลี่ยงการอยู่คนเดียวหรือในสถานที่เปลี่ยวค่ะ และสำหรับคู่มือปฏิบัติดังกล่าวนะคะระบุให้มีการสอนป้องกันไม่ให้เด็กรังแกคนอื่นเช่นสอนให้มีสติในการแก้ปัญหาลงโทษอย่างมีเหตุผลสอนให้เห็นถึงผลกระทบจากการรังแกผู้อื่นใช้เวลาว่างเพื่อดูแลสุขภาพกายและใจของเด็กให้มากขึ้นส่งเสริมให้เด็กมีความเมตตาเคารพสิทธิผู้อื่นและหากกระบวนการแก้ปัญหาและความท้าทายต่างๆไม่ส่งผลทางบวกควรพบจิตแพทย์เด็กและวัยรุ่นอย่างเร่งด่วนค่ะเนื่องจากปัญหาการถูกกระทำส่งผลทางตรงและทางอ้อมต่อกายจิตสังคมอย่างรุนแรงกับทุกคนและที่สำคัญที่สุดคือปัญหาเหล่านี้ป้องกันได้ ด้านแพทย์หญิงดุษฎีจึงศิรกุลวิทย์ผู้อำนวยการสถาบันสุขภาพจิตเด็กและวัยรุ่นราชนครินทร์กรมสุขภาพจิตและผู้ช่วยผู้จัดการโครงการพัฒนานวัตกรรมเชิงระบบเพื่อการสร้างเสริมสุขภาพจิตสสส.ได้กล่าวว่าการที่เด็กถูกทำร้ายเป็นการทำให้เกิดบาดแผลทางใจอย่างสาหัสไม่ใช่เด็กทุกรายที่จะผ่านเรื่องราวเหล่านี้ไปได้บางรายฝังใจจนแสดงออกด้วยความกลัวในรูปแบบต่างๆทั้งกลัวความมืดกลัวเสียงดังกลัวเพศชายหรือกลัวบุคคลที่มีลักษณะคล้ายกับคนที่เคยทำร้ายมาก่อนการทำร้ายเด็กไม่ว่าจะรูปแบบใดเป็นเรื่องที่สังคมไม่ควรยอมรับแม้จะเป็นเพียงการทำร้ายด้วยคำพูดก็ตาม จึงเป็นหน้าที่ของผู้ใหญ่ทุกคนที่จะช่วยกันสอดส่องดูแลความปลอดภัยของเด็กเมื่อพบเห็นสิ่งผิดปกติเกิดขึ้นกับเด็กควรรีบโทรแจ้งศูนย์ประชาบดี 1300 ได้ตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ ทั้งนี้ผู้ที่สนใจนะคะสามารถตามอ่านคู่มือปฏิบัติสำหรับการดำเนินการป้องกันและจัดการการรังแกกันในโรงเรียนได้ทางเว็บไซต์ www.thaihealth.or.th ค่ะ